ผมก็สวัสดีนะทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะพามาตกปลานานะครับ เป็นนาน้ำท่วมนะครับ ก็สภาพหมายก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยว ยังไงก็ฝากนะนะติดตามด้วยนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสรุป อีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะได้กี่แต้ม เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว กัดผิดอ่ะ โอ้ย กัดผิดกัดผิด มันกัดแบบเบามากอ่ะ มันจะดูดเอาเลยอ่ะที่มันดูดไม่โดนอ่ะ ใหญ่ด้วยครับตัวเนี้ย น่ะ โดด โดด โดดเลย ใหญ่ด้วย อุ้ย ใหญ่ด้วยครับ ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย เห็นปากเลย โอ้ ไซโลเลย บอกแล้วเป็นปลาขยับหัว แต้มเปิดแต้มแรก ได้สวยงามมากเลยครับไซโลเลย นิวศรพิษ ว้าว นิวศรพิษ ใหญ่มากอะตัวเนี้ยดูดิ ไซโลครับตัวนี้ คอครับสีส้ม แต้มแรกแล้วครับ โอเคฝากผลงานไว้ด้วยครับผม นิวศรพิษครับ ตีข้ามคลอง สุดยอดมากครับผมไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับแต้มแรกมาแล้วนะครับ กัดพิษ ตัวนี้ไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่นะ ลงจนได้ครับ ปลาช่อนนะครับกัด นิ้วศรพิษโอ้ย นิ้วศรพิษนะครับ โอ้ย สีขาวครับตัวนี้ ใหญ่อีกแล้ว เป็นแต้มที่สองนะครับโอ้โหไซส์บิ๊กเลยครับตัวนี้เริ่มเลย ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับนิวศรพิษนะครับโอ้โห ใหญ่ เริ่มเลย โอเค แต้มที่สองมาแล้วครับอุ้ยไซส์ใหญ่ครับ นิวศรพิษครับโอ้โหจำจริงๆสุดยอดสุดยอด โอเคครับผมปะเดี๋ยวลุยกันต่อครับ นิวศรพิษสุดยอดมากครับผมแต้มที่สองครับวันนี้ เดี๋ยวลองดูตรงนี้ครับ ใช้เป็นนิวศรพิษนะครับหาปลาแต้มที่สามกัน กัดพิษ อืม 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 ก็เป็นแต้มที่สามนะครับเป็นปลาช่อนนะครับ อ่าก็ปลาช่อนไซส์สวยๆครับตัวนี้ อ่านี่ครับ กัดนิวศรพิษนะครับสีขาวครับตัวนี้ ปลาช่อน ก็เป็นแต้มที่สามนะครับโอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับ โอเคครับป่ะเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผมหาแต้มที่สี่กัน สุดยอดมากครับผม
หาติดอยู่เทะ อุ้ยโดน เรียบร้อยตัวของหนึ่งเลย
โดนแล้วนะครับ ต๊กโต กัดอย่างนี้ ไหนละปลา อย่าบอกนะว่าหลุด
ไม่รู้ล็อก อยู่ข้างล่าง
โอ้ใหญ่ด้วย
บอกตัวของหนึ่ง
โอ้ กัดต๊กโตจำนะครับก็เป็น แต้มที่สี่แล้วนะครับวันนี้ อืม เต็มปากเลย ไม่ดิ้นไม่เด้าด้วย โอ้ไซส์ประมาณเท่าไหร่เนี่ยหกขีด
เจ็ดขีดเอาดิไม่ตีแล้วตีเลย
หกเจ็ดขีดนะครับตัวนี้
ตี
กัดต๊กโตจำนะครับก็คือนานี้ใบหลิวมันระแวงนะครับก็เลยเปลี่ยนเป็นต๊กโตจำดูนะครับเป็นตุ๊กแกยางหางนอนนะครับ
เนี่ยตีที่เดียวมันก็ได้ตีเลย ตัดติดแล้วอย่าเล่น
โอเคครับรู้เรื่องเลยครับโอเคแต้มที่สี่แล้ววันนี้
ผมไม่อยากตีข้างมันตีแล้วชอบ
โอเคครับ เดี๋ยวลุยกันต่อครับผมต๊กโตจำครับ สุดยอดมากครับผม ครับผมก็สรุปแต้มวันนี้นะครับก็ได้ไปสี่แต้มนะครับ อ่านิวศรพิษสามนะครับแล้วก็ต๊กโตหนึ่ง ก็ มืดแล้วครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อน <laughs> โอเคครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ คลิปนี้ฝากไว้สี่แต้มนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นหมายหมายทุ่งนาหรือว่าหมายคลองก็เดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันนะครับ อ่าโอเคครับผมก็วันนี้ ฝากไว้สี่แต้ม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนครับโอเคแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ